สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมเกม Angry Gran Run นั่นเองนะครับ เย้ หายจากการเล่นเกมนี้ไปเกือบเดือนเลยนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น Banana Gran กันนะครับทุกคน ซึ่งเป็นตัวละครที่ ถูกสุดแล้วเนาะ แค่ หนึ่งพันห้าร้อย เองเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ เพิ่งกดซื้อล่าสุดนี่เลยพร้อมกับ Wonder Gran นะครับ แต่ว่าจะ Wonder Gran เนี่ยจะจะมาเล่นให้ดูใน อี พี ถัดๆไปละกันเนาะ สอง อี พี นี้เนี่ยก็จะลุยไปทางฝั่ง Banana Gran กันนะจ๊ะ ก็คือไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรแปลกๆเลย แค่คุณยายของเรานะครับ ใส่ชุดคอสเพลย์ที่เป็นกล้วยแล้ววิ่งออกจากโรงพยาบาลบ้านั่นเองนะครับทุกคน ไม่มีอะไรเลยนี่นะครับ โอเค ออกจากที่นี่กันดีกว่า ปัง <laughs> แล้วตัวคุณยายคือจะดูเรียวผิดปกติมาก ตัวเรียวผิดปกติมากเลยทุกคน ความกล้วยอะเนาะ ออกจากที่นี่ดีกว่า เฮ้ยอะไรเนี่ย ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ฉันไม่คุ้นเลย ก็ไม่คุ้นได้ยังไงล่ะคุณยาย ฮะ โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมมี ทำไมมีจระเข้ด้วยเนี่ย เราอยู่ในไทยจริงหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ไม่ชี้นะครับคุณยาย อืมผมเจอป้ายสปอนเซอร์เกมซะงั้น โอ้เกือบ เมื่อกี้เกือบกระโดดพลาดแล้วนะ อืมกระโดดไกลเกิน เชื่อไหมทุกคน ผมเล่นเกมแนวเนี้ย กระโดดไกลเกิน ตบทุกที กระโดดไกลเกินไป โอเค วิ่งไว บูท เออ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  โอ้โห เจอไดโนเสาร์อเมริกัน ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรเนี่ย เออ ให้ตายแล้วไอ้หลานฉันมาอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาเหรอ ไม่ใช่ยาย ยายสับสนอะไรปะเนี่ย <laughs> ยายไม่ได้สับสนอะไรซะหน่อย ดูแล้วสหรัฐอเมริกาชัดๆไม่ใช่ยายยายดูสียายดูธงประเทศเขาให้ดีๆก่อนจะพูดยาย ฉันไม่เชื่อหรอกยังไงก็เป็นสหรัฐอเมริกา เฮ้ย แล้วแต่ยายละกัน ปล่อยให้ไดโนเสาร์กินเลยได้ไหม โอ้ยหลานนี่ เดี๋ยวยายก็ไปพาหลานกลับบ้านเลย โอ้ขอโทษครับยาย โอ้สโลว์เหลือเกิน แวม โอเค ไปสักทีสิ ฉันอยากหลุดจากตรงนี้แล้วเออ อยากหลุดจากภวังค์ถูก slow motion แล้วนะ โหสองด้านโอ้วิ่งทะลุด้วย โค้ชจะโปร วิ่งทะลุโค้ชจะโปรเลยทุกคน นี่วิ่งทะลุดูนะ <laughs> วิ่งทะลุอ่ะโคตรขี้โกง หมาแกจะเชื่อใครให้อีนักกล้ามมะ ฉันเนี่ยเป็นนักกีฬาเทควันโดเก่าใช่นะ โอ้ยถ้าทำไมยายคนนี้เนี่ยหน้าเหมือนกับคุณยายที่สอง อี พี แรกของเกมเลยวะ ก็ใช่เป็นแฝดน้องนี่หว่า โอ้โห บอกเลยว่า skin collection ของคุณยายเรานี่มีหลายคอลเลกชันนะคะบอกไว้เลย มีทั้งเป็นหัว afro ทั้งซอมบี้เจออีกแน่นอนนะครับผมรีวิวใน อี พี ถัดๆไปแน่นอน และอะไรนี่ซอมบี้อะไรเอ้ยเอ้ยไม่ไม่ใช่ซอมบี้ดิไดโนเสาร์เออ ไดโนเสาร์ใส่หมวกด้วย โอ้โห ไดโนเสาร์ พยายามตามสมัยละจ๊ะ พยายามปรับตัวให้ทันกับมนุษย์ใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ คนเราก็ต้องอยู่ให้ทันยุคทันสมัยสิ ไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่ใช่ไหมเจ้าเรามาใช่แล้วล่ะ ฉันจะเหยียบแกให้โยมจมดินเลยเออใจเย็นใจเย็นใจเย็น แม้แกจะเชื่อใครให้เสื้อแดงอีเหี่ยวกระหลงกอง แม้อีนักกล้ามนี่ด้วย ป้าคนแก่มันบาปกรรมนะบอกไว้ก่อน แกไม่รู้ฤทธิ์ฉันซะแล้ว โหไม่รู้ฤทธิ์อะไรละยายยายเอาตัวยายให้รอดก่อนไหม แล้วคือมันวิ่งเร็วเรื่อยๆเลยทุกคน หลังๆนี้เนี่ย บูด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  โอ้ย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 ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วแม่ไหนไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว โอเคหายจากภวังค์การกระตุกเลยเรียบร้อย ทุกๆครั้งเลยที่ผมเก็บไอเทมแม่เหล็กเนี่ย จะกระตุกตลอดเลยนะโอ้ยได้ไงว่าแล้ว ล้มไปแล้วจ้า เคลม นี่เราวิ่งมา ห้าพันเก้า กิโล หนึ่งพันห้าร้อย เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งพันห้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย เมตร เหรียญเกือบ สองพัน โอ้โห โอ้โห ขออีกรอบหนึ่ง และอีกรอบหนึ่ง ออกจากที่นี่ดีกว่าคุณหมอคะคุณยายออกจากโรงพยาบาลไปแล้วค่ะตามจับมันมา อย่าให้คุณยายกลับหนีออกนอกประเทศได้นะ แหมไม่มีทางซะหรอกอีอีโรงพยาบาลบ้า ฉันจะหนีออกจากที่นี่ให้ได้บอกไว้เลย ได้ multi coin มานะ multi coin หรือ coin แมทอะไรสักอย่างนั่นแหละ เพราะว่ามันมีอยู่สองแบบเนาะ skill ที่เป็นเหรียญเก็บเหรียญได้มากกว่า มากกว่า มากกว่าที่กำหนดเนี่ย เก็บเหรียญได้แบบว่าคูณสองคูณสามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันมีสองแบบเนาะสำหรับเกมนี้ นี่เตะเตะไปเลยเตะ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 นี่จัดการค่ะนี่ค่ะ anti-fan เนาะ anti-fan สำหรับคุณยาย วิ่งทะลุ วิ่งทะลุ station station เฮ้ย พูดเพียอีกแล้ว วิ่งไปจ้าวิ่งไป โอ้โหไดโนเสาร์ทะลุร้านอาหาร แล้วร้านอาหารไม่เป็นอะไรเลย <laughs> อ้าวหวัดดีจ้าเราเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ พ่อหนุ่มมันนี่มามาให้อยากกระทืบซะดีๆ เห็นฉันแก่ๆแบบนี้ดิฉันจะปึงปังนะบอกไว้เลย แล้วน้องลาโมโลมองโลมาน่ารักน่ารักเลยเนี่ยมาทำอะไรที่นี่แล้วเนี่ย <laughs> เราวิ่งมาได้ สองพัน เมตรแล้วนะครับทุกคน วิ่งไปเรื่อยๆเลยยาวๆว้ายไดโนเสาร์มาโอ้จระเข้ จระเข้มานอนอาบแดดอะไรตรงกลางถนนนี่คนเขากำลังใช้ขับรถใช้ถนนกันเนี่ยฮะ ตีหวัดดีจ้า หวัดดีจ้าหวัดดีหวัดดีโว้ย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  โอ้โหรถสปอร์ตก็มา <laughs> อะไรก็มา แล้วเจอโลมาอีกแล้วแล้วสปอนเซอร์เกม โอ้นั่นไง <laughs> กบลอดใต้ท้องไดโนเสาร์ กลิ้งหัวโขกไอตัว ไอตัวโดลูโดมลอยเลย หัวปักเข้านี่โดมลอยพอดี จบเกมเลย โอเค ก่อนจะจบเกมนี้นะคะ ส่งไปนี้สักครั้งหนึ่งดีกว่า โอเปน เราได้อะไรเอ่ย ได้อะไรอะ อะไรอะจูเลียอ๋อ อันนี้คือน่าจะเป็น item พิเศษเนาะ item พิเศษที่ใช้สำหรับ unlock ตัวละครต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะ ที่เป็นแบบว่า เป็นอัน quest พิเศษ นี่ไงจูเลียคนนี้ผ้า คล้ายๆผ้าแบบผ้าโพกหัวอืม โอเค งั้นเราจบกับเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Angry Gran Run นะครับทุกคนกับคุณยายในชุดคอสเพลย์กล้วยของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ ถ้าถ้า Fantasy of Dreams ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมกัน Gunnie Mysatic เยอะๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ให้เนาะให้หลานกันสุดที่ love ของ Fantasy of Dreams ทุกคนด้วยนะจ๊ะ ถ้ามียอด ถ้ามียอดวิวทะลุหนึ่งร้อยคุณยายจะมาจะมาวิ่งให้เพื่อนๆทุกคนดูอีกให้หลานๆดูกันอีกเยอะๆนะจ๊ะ และแน่นอนเลยนะครับว่า เซตคอลเลกชันนะครับ ที่แบบว่าพอสามารถแบบว่าให้ unlock เล่นได้เล่นได้ของ skin ของคุณยายของเราเนี่ย ที่สามารถ unlock unlock เอามาเล่นได้นะครับ ก็จะพยายามเอามาให้เล่นให้เพื่อนๆดูให้ได้สักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผม ผมก็จะพยายามเต็มที่เนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย